พาเด็กน้อยมาเที่ยว ตลาดไวนัก ค่ำแล้วเด้อพี่น้อง จักโมง 5 โมง 5 โมงแล้ว เย็นเย็นหนาวหนาว มาตลาด มีของกิน มีไส้กรอก มีขนมวาฟเฟิล มีร้านค้าเสื้อผ้าขายของ แต่เขาปิดแล้วพี่น้อง มันค่ำละ วันนี้วันเสาร์เขาปิดเร็ว เสื้อผ้าสวย สวยเนาะ ชุดสวย เทสดี ร้านสวย แต่ว่าแพงแพง สวย สวยอยู่ ชุดสวยสวย โอ้ย สกินนะ นอกตลาด มันเป็นลานสเก็ต พาเด็กน้อยไปขี่อันสกี ลานสเก็ต โอ้ ตอนค่ำละงามเด้ล่ะ เอ้า เปิดไฟต้นไวนักบอมแบบสวยดีเด้อล่ะ เออ คนหลาย ค่ำมาละคึกคัก คนหลายอยู่ตัวละ ค่ำมาแล้วคนหลายคึกคัก ร้านนาฬิกา โอ้ แพงนะเนี่ย สวยแต่ว่าแพงมากนะ งามพี่น้อง ป๊าด คนหลายคัก โอ้ ค่ำมาแลงมา สวยอีกแบบ เปิดไฟแล้วสวย มันก็อันตกแต่งงามดี กลับบ้านแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วพุ้นนะ พาย่างตลาดเบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย หนาว มือเย็นแข็งแล้ว ทางเมือบ้าน มันก็เฮ็ดดาวงามๆ เป็นดาว เป็นดาว สวยงามขนาด บ่ค่อยได้ออกนอกบ้านจักเทื่อ โดนๆ จั่งสิออกนอกบ้าน พาเด็กน้อยมาเล่น บ่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน ไปเฮ็ดแต่งานก็กลับบ้าน โอ้ เฮ็ดดาวงามดีตั๊ว